สวัสดีครับ คุณครูทุกท่านแล้วก็อาจารย์นะครับ คลิปนี้ครับเป็นการสรุปนะครับว่า การทำข้อสอบนะครับมีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวในแต่ละคลิปเนี่ยผมจะซอยย่อยนะครับ เป็นข้อสอบในรูปแบบต่างๆนะครับ แต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมจะ สรุปนะครับสรุปก่อนนะครับว่าข้อสอบเนี่ยมันต้องทำยังไงแล้วก็ต้องเอาวางแบบไหนนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูว่าข้อสอบเนี่ยมันมีลูกเล่นหรือมันมีข้อสอบแบบไหนบ้างนะครับ คราวนี้ก็มาที่วิชาของเรานะครับ คราวนี้ข้อสอบเนี่ยเราสามารถให้เด็กมาสอบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัว test เนี่ยครับ ผมเปิดลูกตาไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ จาก test เนี่ยเป็นแบบคำว่าทดสอบ นะครับ แบบทดสอบ มันจะมีข้อกำหนดอยู่นะครับ ในตัวระบบก็คือ เราสามารถทำข้อสอบจากตรงนี้ได้นะครับ จากที่เคยดูคลิป นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ลองกลับไปดูคลิปสรุปนะครับ ในก่อนหน้านี้ ข้อสอบเนี่ยเราทำจากตรงนี้ได้นะครับ แต่นะครับมีแต่นิดนึงครับ แต่ถ้าเราเอาข้อสอบเนี่ย ใส่ไปในนี้แล้ว นะครับ ใส่ไปใน learning path แล้วเนี่ย ตัวบทเรียนแล้วเนี่ย จะไม่สามารถแก้ได้นะครับ จะไม่สามารถแก้ได้เห็นไหมครับ จะเป็นสีเทาๆ เพราะว่า ข้อสอบอะมันถูกบรรจุไปแล้ว เผื่อมีเด็กกำลังสอบอยู่ แล้วเรามาแก้ นะครับ ระหว่างที่เด็กสอบเนี่ยมันจะมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอาจารย์จะแก้ไขข้อสอบนะครับ แต่อาจารย์ใส่ไปในบทเรียนนะครับ ในเนื้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อาจารย์เอาออกก่อนนะครับ ก็ไปที่บทเรียนของเรานะครับ แล้วก็กดแก้ไขนะครับ ให้อาจารย์เนี่ยเอาออกก่อนนะครับ เนี่ยกดเอาออกก่อน คือตรงนี้หมายถึงกากบาทเอาออกนะครับ ไม่ได้ลบทิ้งนะครับ เอาออก เราจะเห็นสัญลักษณ์เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปข้อสอบหรือแบบฝึกหัดนะครับ ให้เราออกก่อนนะครับ แต่มันไม่ได้ลบทิ้งนะครับ เรามาที่ข้อสอบมันก็ยังอยู่ครับ เราเอามาลากวางเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ข้อสอบครับ เพื่อแก้ไขครับ เห็นไหมครับ มันจะแก้ไขได้ เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ เพื่อสรุปนะครับว่าข้อสอบเนี่ย สามารถทำแล้ววางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่เราอยากจะวางนะครับ หรือว่าจะให้เด็กมากดคลิกที่นี่ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้ไปอยู่ในบทเรียนเลย มันจะได้จบเสร็จในที่เดียวกันเลยนะครับ นี่แล้วก็ปิดตาตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้สอบในนี้ เราก็ให้มาสอบในนี้เลยนะครับ เรียนให้จบแล้วก็สอบนะครับในนี้เลย เบ็ดเสร็จเลย นะครับ ผมก็สรุปคร่าวๆเท่านี้นะครับ ถ้าอาจารย์คนไหน ไม่เข้าใจเนี่ยให้กลับไปดูคลิปสรุปนะครับ สรุปของรายวิชาในการทำตัวการเรียนสอนออนไลน์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ใน list นะครับ ก็จะเป็นการทำข้อสอบในรูปแบบต่างๆนะครับ